สวัสดีครับ วันนี้จะพูดเรื่องการจัดทนายความนะครับ การจัดทนายความตามป.วิอาญานะครับ หลักๆก็จะมีอยู่ 3 ชั้นนะครับ ชั้นที่ 1 ก็คือชั้นสอบสวนนะครับ ชั้นสอบสวนให้เราพิจารณาตามป.วิอาญามาตรา 134/1 นะครับ ในกรณีที่กฎหมายบังคับก็จะต้องเป็นกรณีที่มีอัตราโทษประหารชีวิตนะครับ หรือในคดีที่ผู้ต้องหาอายุไม่เกิน 18 ปี ในวันแจ้งข้อหานะครับ พนักงานสอบสวนก็มีหน้าที่ต้องจัดทนายความนะครับให้แก่ผู้ต้องหานะครับ ซึ่งในประเด็นนี้ถ้าหากพนักงานสอบสวน ฝ่าฝืนผลก็คือ 1 การสอบสวนไม่เสียไปนะครับ 2 นะครับถ้อยคำต่างๆที่เกิดขึ้นรับฟังในการพิสูจน์ ความผิดของผู้ต้องหาไม่ได้ นะครับ แต่ก็สามารถ นำมารับฟังในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของผู้ต้องหาได้นะครับ ส่วน ประเด็นที่ 3 ก็คือว่าข้อที่ 3 ก็คือว่า ถึงแม้ว่าจะพิสูจน์ความผิดของผู้ต้องหาไม่ได้ครับนะแต่สามารถพิสูจน์ ความผิดของผู้ต้องหาอื่นได้นะครับ ต่อไปก็คือการจัดทนายความในชั้นไต่สวนมูลฟ้องนะครับ ก็จะเป็นไปตามป.วิอาญามาตรา 165/1 นะครับ เงื่อนไขก็จะต้องเป็นคดีที่มีอัตราโทษประหารชีวิตนะครับ กับคดีที่จำเลยอายุไม่เกิน 18 ปีครับนะในวันที่ถูกฟ้องครับนะ อันนี้คือหลักการคิดนะครับ ถ้าหากเป็นคดีนะครับ2ประการดังที่อาจารย์กล่าวมานะครับ ศาลมีหน้าที่ต้องจัดทนายความให้ครับถ้าในกรณีที่จำเลยมาศาลนะครับ ส่วนกรณีที่ 3 ก็คือ ชั้นพิจารณานะครับจะเป็นไปตามป.วิอาญามาตรา 173 นะครับ เงื่อนไขก็คือจะต้องเป็นคดี ที่มีอัตราโทษประหารชีวิตนะครับนะหรือ เป็นคดีที่จำเลยอายุไม่เกิน 18 ปีนะครับ ในวัน ที่ถูกฟ้องนะครับ ซึ่งบทบัญญัติของมาตรา 165/1 ก็ดี 173 ก็ดีถ้าฝ่าฝืนเนี่ยครับ ก็จะเป็นกระบวนพิจารณาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ ต้องจดจำนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นับว่า เป็นปัญหาที่สำคัญอย่างยิ่งครับ นะครับเป็นสิทธิของผู้ต้องหานะครับ ที่พึงมีครับตามป.วิอาญา นะครับนะให้เราจดจำ3ประการครับถ้าเราสามารถจดจำหลักการในรูปแบบนี้ได้ครับนะ ครับ ทำให้เราเนี่ยครับมองตัวบทนะครับ ได้ง่ายครับนะ การจำกฎหมายที่ดีครับนะเราควรเชื่อมโยงเป็นระบบ ถ้าเราสามารถเชื่อมโยงกฎหมายเป็นระบบนะครับนะเวลาเราไปทดสอบนะครับเราไปสอบไม่ว่าสนามพนักงานสอบสวน สนามเนติบัณฑิตไทยอัยการผู้ช่วยหรือผู้ช่วยผู้พิพากษานะครับ เราสามารถหยิบยกในสิ่งที่เราท่องได้นะครับ ไปใช้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ได้อย่างมีประสิทธิผลมากที่สุดนะครับ วันนี้ก็ คิดว่าเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ น่าจะช่วยให้พวกเรานะครับนะ ท่องตัวบทกฎหมายอย่างมีระบบนะครับ ก็ขอขอบใจนะครับที่ติดตามช่อง YouTube ของอาจารย์นะครับสวัสดีครับ